สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดึกครับ ห้าทุ่มครับ ก็มาแจ้งข่าวบัตรคนจน นะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการบัตรคนจนแล้วได้รับสิทธิ์แล้วและยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้วนะครับ โดยใช้บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับไปรูดซื้อสินค้ากับร้านค้า นะครับ มีเรื่องที่แปลกประหลาดและไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ครับก็คือ มีการสามารถสวมสิทธิ์ใช้สิทธิ์บัตรคนจนกันได้ นะครับ อันนี้พี่น้องต้องระวังให้ดี นะครับ ก็คือ มีรถ เร่ สินค้าเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็โฆษณาเชิญชวนให้ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนี่แหละ ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดมาให้ และให้ บอกรหัสหกหลักด้วย ให้ไปแลกเอาไข่เอามาม่าปลากระป๋องอะไรทำนองนี้ซึ่งแลกฟรีไม่ได้เสียเงินด้วยนะครับ แต่มีข้อแม้ก็คือต้อง ต้องให้ถ่าย ต้องให้เขาถ่ายเอารูปบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดนั่นแหละ เขาจะถ่ายรูปเอาบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดของผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนและให้บอก รหัสหกหลัก ใช้สิทธิ์บัตรคนจนด้วย นี่ก็เกิดเหตุการณ์หลายตำบลหลายหมู่บ้านนะครับ มีคนไปไปเอาสินค้ากับเขาฟรีกับรถเล่ในหมู่บ้าน ทีนี้ พอเดือนต่อมานี่ เอาบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปใช้สิทธิ์บัตรคนจนปรากฏว่า ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ได้แจ้งเจ้าของบัตรว่าวงเงินเดือนนี้ถูกใช้ไปก่อนแล้วใช้ไปหมดแล้วทำนองนี้นะครับ เออมันเป็นเรื่องแปลกประหลาดดีนะครับ คือคนที่ถ่ายรูปบัตรประชาชนให้กับเขาพร้อมบอกรหัสผ่าน ถูกสวมสิทธิ์ใช้สิทธิ์บัตรคนจนไปก่อนวงเงินในบัตรหมดไปแล้วทำนองนี้นะครับ นี่เรื่องแบบนี้มีมีจริงๆเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รอบดึกห้าทุ่มจึงมาบอกท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านที่นอนดึกก็ฟังเรื่องนี้ไว้ ใครที่นอนไปแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูก็ได้นะครับ เราเป็นคนนอนดึกนอนไม่หลับวันนี้ก็เลยมาพูดสู่กันฟัง บอกวิธีแก้ไขนะครับหนึ่ง อย่าถ่ายรูปบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดและบอกเลขรหัสหกหลักใช้สิทธิ์บัตรคนจนให้ใครทั้งสิ้นเพราะเขาสามารถสวมสิทธิ์ใช้สิทธิ์ บัตรคนจนท่านได้นะครับอันนี้อย่าทำ ส่วนถ้าใครทำไปแล้ว ถ่ายรูปให้เขาไปแล้วให้เขาถ่ายรูปบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปแล้วบอกรหัสหกหลักไปแล้ว ตอนนี้ก็เกิดความเครียดและกังวลแหละกลัวว่าจะ โดนสวมสิทธิ์ใช้สิทธิ์ วิธีแก้ไขก็ไม่ยากครับ ให้ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยเจ้าของบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนั่นแหละ ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนั่นแหละถือบัตรประจำตัวประชาชนไปเลยไปที่ธนาคารกรุงไทยและขอเปลี่ยนรหัสผ่าน ก็จะแก้ไขปัญหาได้และคราวหน้า อย่าไปถ่ายรูปบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดให้กับใครและบอกรหัสหกหลักตัวนี้ให้กับใครนะครับอันนี้ก็มาบอกมาเตือนกันรอบดึกห้าทุ่มณวันสิ้นเดือนสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดครับ ในขณะเดียวกันนะครับในวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดครับวงเงินที่จะเข้าในบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนยังเข้าเท่าเดิมนะครับวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยนะครับวงเงินค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบเข้าเริ่มใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์เดือนนี้มียี่สิบเก้าวันนะเดือนกุมภาพันธ์นี้มียี่สิบเก้าวันนะครับส่วนค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนอันนี้เงินเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมหกเจ็ด หากใครใช้ไปแล้วหมดไปไม่ได้ใช้อีกในเดือนกุมภาพันธ์และมีนา ครบสามเดือนวันที่หนึ่งเข้าใหม่ครับ ส่วนใครยังไม่ใช้ ในเดือนมกราคมหกเจ็ด แปดสิบบาทยังสามารถใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ใช้ภายในเดือนกุมภานะครับหากกุมภาไม่ใช้ก็ไปใช้มีนาทำนองนี้นะครับ เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือ รอบดึกห้าทุ่ม แจ้งข่าวบัตรคนจนสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนทุกคนทุกท่านครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับที่ช่องโชคดี ดอนยูทูบ ครับสวัสดีครับ